ที่มาอยู่วัดเนี่ย ที่จริงก็เริ่มต้นจากการพาลูกมาเรียนนี่แหละค่ะ แล้วก็ จากคนที่ไม่เคยรู้จัก การปฏิบัติธรรม ไม่เคยคิดจะเข้าวัดไม่เคยอยู่ในความคิดเลยว่าชีวิตนี้เกิดมาจะต้องปฏิบัติธรรม แต่พอเราได้เจอความทุกข์แล้วก็เป็นห่วงลูก กับชีวิตข้างนอกแล้วก็ได้มีโอกาสได้มารู้จักวัด เราก็เลยคิดว่า วิธีแบบนี้มันดีนะรู้สึกว่าถ้ามีศีลให้ลูก ให้เขามีพื้นฐาน ในการใช้ชีวิต รู้ว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไง ที่จะไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็เลยมาค่ะพาลูกมาที่วัด แต่พอมาแล้วก็ฟังเทศน์พ่อครูแล้วรู้สึกว่าโอ้โห มันก็ไม่ง่ายนะแต่มันก็ไม่น่าจะยากเกินความตั้งใจของเราอยู่มาปีนี้เป็นปีที่5แล้วนะคะก็เลยรู้สึกว่าที่จริง แค่เราใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ปฏิบัติศีลคือข้อ1ก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ข้อ2ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งของของผู้อื่นโดยมิชอบแล้วก็ข้อ3เราคิดว่าจะเป็นเรื่องของคู่ครองในส่วนตัวก็ยังถือศีล5นี่แหละค่ะยังมีคู่ครองพอเรามาได้ฟังหลวงปู่บอกว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องคู่ครองนะเรื่องการติดรสชาติหรือเรื่องอะไรนี่มันก็อยู่ในศีลข้อ3ด้วยที่เราจะต้องสังวรระวังเพิ่มขึ้นชอบมากเลยตอนที่หลวงปู่บอกว่าให้รักษาศีล3ข้อนี้แล้วข้อ4ข้อ5มันก็จะตามมาเราก็จะไม่ไปหลงกับอบายมุขแล้วก็ สิ่งที่มอมเมาเราแล้วก็ ช่วงงาน90ปีของหลวงปู่เนี่ย การอยู่วัดนานมันก็เหมือนเราหมดไฟ เลยรู้สึกว่า จะต้อง ปลุกตัวเอง ตั้งใจสังวร ในศีลในทุกข้อในทุกคำสอน เคยมีครั้งหนึ่ง ดูคลิปหลวงปู่ ที่ไปดูร้านปันกัน <laughs>
ร้านเหมือนกันเนาะ
ค่ะคุณป่าตู้ถามหลวงปู่ว่าอยากซื้ออะไร หลวงปู่บอกว่าอยากซื้อคนปฏิบัติธรรม โอ้ก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยเราก็ตั้งใจมาเพื่อสิ่งนี้นะแต่พอมีการงานในที่นี่เราก็เหมือนกับ เราก็หมุนก็วนไปกับอย่างอื่นจนเรารู้สึกว่า ลืมสังวร ในสิ่งในคำสอนของหลวงปู่ แค่เราตั้งใจแล้วก็ กลับมาทบทวนในคำสอนดีๆเนี่ย ควบคู่กับการใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยถึงแม้เราจะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ให้เรารู้ตัวก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องกลับมา ตระหนักในสิ่งที่เรากระทำในทุกๆอย่าง เพื่อเป็นการถวายหลวงปู่ใน 90 ปีนี้ค่ะ